นิยายเสียงเรื่องรักนี้ของนายแมวเจ้าเสน่ห์ในเมืองที่เต็มไปด้วยสีสันและชีวิตชีวา มีตำนานเล่าขานถึงแมวดำตัวหนึ่ง นามว่าเงามืดที่มีชีวิตยืนยาวกว่า 300 ปี ไม่ใช่แมวธรรมดา แต่เป็นแมววิเศษที่สามารถแปลงกายเป็นหนุ่มหล่อเหลารับบาดใจได้ตามปรารถนา เขาคือ คานวิน ชายหนุ่มผู้มีเสน่ห์ร้ายกาจ ดวงตาคมกริบราวกับพลอยสีนิล รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ที่พร้อมจะขโมยหัวใจสาวๆได้ในพริบตา คานวินใช้ชีวิตมาอย่างอิสระเสรี ไม่เคยผูกมัดกับใคร เขาเพลิดเพลินกับการใช้ชีวิตแบบเพลย์บอย เปลี่ยนสาวข้างกายไปเรื่อยๆราวกับดอกไม้ที่ผลิบานแล้วก็ร่วงโรยไปตามฤดูกาล จนกระทั่งวันหนึ่ง โชคชะตาก็พาให้เขาได้พบกับอรุณหญิงสาวผู้มีดวงตาเป็นประกาย แม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยความยากลำบาก เธอก็ยังคงยิ้มสู้และทำงานหนักเพื่อเลี้ยงชีพ อรุณทำงานในร้านดอกไม้เล็กๆแห่งหนึ่ง ใจกลางเมืองที่คึกคัก คานวินในร่างแมวดำมักจะแอบไปนั่งมองเธอจากมุมเงียบๆเขาสังเกตเห็นความมุ่งมั่น ความอ่อนโยน และรอยยิ้มที่สดใสของเธอ ซึ่งแตกต่างจากหญิงสาวคนไหนที่เขาเคยพบเจอมาตลอด3 ศตวรรษครั้งแรกที่เขาเห็นอรุณกำลังจัดดอกไม้ด้วยความตั้งใจ ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มเล็กๆแม้จะมีเหงื่อซึมที่หน้าผาก หัวใจที่ด้านชาของคานวินก็พลันเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขาไม่เข้าใจว่าความรู้สึกนี้คืออะไร แต่เขารู้เพียงว่าเขาอยากอยู่ใกล้เธอ อยากเห็นรอยยิ้มนั้นไปตลอดกาล คานวินเริ่มแผนการจีบสาวที่ไม่เหมือนใคร เขาจะปรากฏตัวในร่างคานวินหนุ่มหล่อที่ร้านดอกไม้ของอรุณทุกวัน เขาซื้อดอกไม้ช่อใหญ่ที่สุด แพงที่สุด และสวยที่สุดให้กับเธอ พร้อมกับคำชมที่หวานหยดราวกับน้ำผึ้งดอกไม้สวยแค่ไหน ก็ยังไม่เท่าความงามของเธอหรอกอรุณเขาจะกระซิบข้างหูเธอด้วยน้ำเสียงนุ่มทุ้มชวนฝันในตอนกลางคืน เมื่ออรุณก็รับถึงบ้านเหนื่อยย้อยเงามืดในร่างแมวดำก็จะแอบไปนอนขดตัวอยู่หน้าบ้านเธอ คอยส่งเสียงครางเบาๆเมื่อเธอเปิดประตู หรือบางครั้งก็กระโดดขึ้นไปนอนบนหน้าต่างห้องนอนของเธอ คอยเป็นเพื่อนเงียบๆในยามค่ำคืน อรุณเองก็รู้สึกผูกพันกับแมวดำตัวนี้อย่างประหลาด เธอตั้งชื่อให้มันว่า นินและมักจะลูบหัวมันเบาๆ พร้อมกับเล่าเรื่องราวในแต่ละวันให้ฟัง โดยไม่รู้เลยว่านินคือคานวินนั่นเอง คานวินพยายามทุกวิถีทางที่จะทำให้อรุณรักเขา ไม่ว่าจะเป็นการใช้เวทมนอเล็กๆน้อยๆ เพื่อช่วยให้งานของเธอราบรื่นขึ้นเขาทำให้ดอกไม้ในร้านสดชื่นอยู่เสมอทำให้ลูกค้าเข้าร้านมากขึ้น เขาส่งของขวัญเล็กๆน้อยๆที่เธอเคยบ่นว่าอยากได้ไปให้ โดยไม่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริง เขาปกป้องเธอจากอันตรายที่มองไม่เห็น และคอยอยู่เคียงข้างเธอเสมอ ไม่ว่าจะในยามสุขหรือยามเศร้ารุนเริ่มรู้สึกดีกับคานวิน หนุ่มหล่อผู้ลึกลับที่มักจะมาหาเธอพร้อมกับรอยยิ้มอบอุ่นและคำพูดที่ทำให้ใจเต้นแรง แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็รักและผูกพันกับนิน แมวดำผู้ซื่อสัตย์ของเธอมากเช่นกันวันหนึ่ง อรุณกำลังเดินกลับบ้านในยามค่ำคืน ทันใดนั้นก็มีกลุ่มอันธพาลเข้ามาล้อมเธอไว้ คานวินที่กำลังเดินตามเธออยู่ห่างๆ ในร่างมนุษย์ไม่รอช้าที่จะพุ่งเข้าไปปกป้องเธอ เขาใช้พลังเวทมนะของเขาจัดการกับอันธพาลเหล่านั้นอย่างรวดเร็วและเงียบเชียบ แต่ในระหว่างการต่อสู้ ผ้าพันคอที่เขาใช้ปิดบังรอยสักรูปแมวบนข้อมือก็เลื่อนหลุดออกไป เผยให้เห็นสัญลักษณ์ที่เหมือนกับรอยสักของนิน ที่อรุณเคยเห็นตอนที่มันผลอยหลับไป อรุณมองคานวินสลับกับรอยสักบนข้อมือของเขาด้วยความตกใจคุณคือนินเหรอ เธอถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือคานวินรู้ว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องเปิดเผยความจริง เขายิ้มอย่างอ่อนโยนใช่ครับอรุณผมคือคานวิน และผมก็คือนินของคุณ เขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เธอฟัง ตั้งแต่การเป็นแมววิเศษที่มีชีวิตมานานหลายร้อยปี จนกระทั่งการตกหลุมรักเธออย่างหมดหัวใจอรุณตกใจกับเรื่องราวที่ได้ยิน แต่เมื่อมองเข้าไปในดวงตาของคานวิน เธอก็เห็นเพียงความจริงใจและความรักที่เปี่ยมล้น เธอค่อยๆยื่นมือออกไปสัมผัสใบหน้าของเขา ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หรือมาจากไหน ฉันก็รักคุณคานวินโอบกอดอรุณไว้แน่น เขารู้สึกว่าหัวใจที่เคยว่างเปล่ามานานแสนนานของเขาได้ถูกเติมเต็มแล้ว ด้วยรักแท้ที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้พบเจอ แมวเจ้าชู้ผู้ผ่านโลกมา300 ปี ได้ค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิต และความรักที่บริสุทธิ์จากหญิงสาวผู้สู้ชีวิตคนนี้ตั้งแต่นั้นมา คานวินก็เลิกใช้ชีวิตแบบเพลย์บอย เขากลายเป็นคนรักที่ซื่อสัตย์และอ่อนโยนของอรุณ พวกเขาใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขในเมืองที่มีสีสันแห่งนั้น โดยมีนิน แมวดำผู้แสนวิเศษคอยอยู่เคียงข้างเสมอ เป็นพยานแห่งรักแท้ที่ข้ามผ่านกาลเวลาและเผ่าพันธุ์ ขอบคุณที่เข้ามาฟังนิยายเสียงในวันนี้ ถ้าคุณชอบนิยายเสียงแฟนตาซีอย่าลืมกดติดตาม อ่านให้ฟัง Channel Read ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ มีนิยายแนวแฟนตาซีมหัศจรรย์ให้คุณได้ฟังทุกสัปดาห์